ตอนกินข้าวนี่ก็ไม่เว้นเลย
โยชิเอา
เข้าห้องน้ำนี่ต้องตามถ่ายด้วยไหม
ใช่ปะคะ
ได้เหรอ ปลาหลาน
แล้วทำไมเธอเงียบนะใจที่มันพังโดนคนโอ้ยพอดีว่ะพี่ไม่ต้องมาตามเก็บน้ำตาฉันไม่ต้องมาตามเช็ด
อันนี้จะให้ไว้ปั๊บหรือไม่ยังเนาะ
อัดเลยก็ได้นะพี่เพราะว่าพี่โยชิกินข้าวอยู่
ได้
แกอิ่มแล้ว
ไม่เก็บ และลืมไม่ลง
ดีแล้ว
ดีดีดีโยชิทำดีเฮ้ยมันใช่มันใช่มันใช่
เมื่อกี้นะ
มันคือกว่ามันคือกว่า
โอเคครับ
ดูเป็นพี่
ก็คือสองครั้งเอาZentYarb ไปแล้วไปดูแลผู้ป่วยอยู่ตรงนั้นด้วย
ฝากใครช่วยแชร์คำหนึ่ง ไม่โกรธ
มึงว่าเราจะปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยมันก็เป็นที่สาธารณะใครก็ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวเราไปกันทีละ
บ้าเราปิดหน้าอยู่แล้ว
จับได้ แต่จะลอง
นี่เราจะมาหาเงินหรือหาคดีกัน
โยชิมาทำไมล่ะ
ไม่เก็บ
พี่ก็รู้ดิ
เขาน่ารักดี
Airport Market ซะ
รับเสารับไฟนี่มันเป็นแบบ standard ยังจะดี
เป็นไงบ้างคะเพลงนี้ เป็นไงบ้างกับเพลงนี้ค่ะ
เป็นเพลงที่ สุดยอดมากครับ ตอนนี้ MVP น่าจะต้องยกให้ZentYarb อย่างรุนแรง เอาไปเลย10คะแนนเต็ม
เธอที่ไม่โกรธแต่โคตรเจ็บ